เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยโยม ผัสสะกระทบกับเราตลอดเวลา ดีบ้างเลวบ้าง ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง โยมต้องฝึกทิ้งอารมณ์ ที่เป็นอกุศล ดังนั้นใครเขาจะทำอะไรให้เราไม่พอใจเดือดร้อนใจทุกข์ใจ เราต้องรู้จักปล่อยวาง และแม้เราจะเกิดความคิดอกุศลก็ต้องรีบทิ้งอย่านำอกุศลนั้น มาประพฤติปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาต่อไป มันจะเป็นกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้น จากมโนกรรมที่เรากำลังคิดนึกใช่ไหม พอเรากำลังคิดนึกเรื่องอกุศล แล้วเราเชื่อมัน มันก็จะเกิดกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้นต่อใช่ไหมอ่า อย่างเช่นเราได้ผัสสะมามีคนมานินทาเราอ่า เราก็คิดแล้วเดี๋ยวต้องไปด่ากลับ น่าใช่ไหม แค่คิดนะ ปั๊บเนี่ยพอไปเจอหน้าคนนั้นเป็นยังไง เราก็วจีกรรมก็เกิดขึ้นใช่ไหมเราก็ไปว่ามันอืมพอมันว่าตอบมาเราแหมว่าไม่พอกายกรรมฟาดไปเปี้ยงเข้าไปกายกรรมเกิดอีกแล้วใช่ไหมอ่า เห็นนะ มันเกิดมาจากความคิดเท่านั้นเองจริงไหมเออ เพราะเราไม่ทิ้งความคิดอกุศลไงเข้าใจไหมอืม จิตไปตั้งในผืนนาเลวที่เป็นอกุศลไม่ยอมทิ้ง ปล่อยให้เมาหมกอยู่กับอารมณ์นั้นอืม อันตรายเกิดขึ้นกับเรา ใช่ไหม วันนี้มีคน ขึ้นศาลติดคุกติดตารางเยอะแยะเลย เพราะการที่อกุศลใส่ไปในสื่อที่เรามีในมือกันทุกคนเลยใช่ไหมอ่า แต่ก่อนเราจะ เอ่อกระจาย ระบายความในใจของเราเนี่ย ไปกับหนังสือพิมพ์เนี่ยยากไหมแต่ก่อนยากเนาะ โอ้ต้องไปเสียตังค่าโฆษณาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้คิดอะไรส่งออกไปอู้ยกระจายไปทั่วโลกเลย เลยทำให้กรรม มันก็ แรงกระตามกลับมาด้วยเหมือนกัน อาตมาว่าเราเนี่ย ติดคุกติดตารางเพราะไอ้ อุปกรณ์พวกนี้เยอะแยะไปหมด